สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชาการงานกันนะคะ วันนี้คุณครูเก่งจะมาสอนเรื่องเครื่องมือการเกษตรค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมารู้จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อแรก นักเรียนจะต้องรู้ความหมายของเครื่องมือเกษตรค่ะ ข้อ 2 นักเรียนจะต้องรู้ประเภทของเครื่องมือเกษตร ก่อนที่เราจะไปเรียนกัน คุณครูก็จะมาทบทวนคราวที่แล้วนะคะ เรื่องพืชสวนครัว ประเภทของพืชสวนครัวนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ประเภทของผักสวนครัวนะคะ คราวที่แล้วแบ่งออกเป็น 5 ประเภทค่ะ คือ 1. กินหัวหรือรากค่ะ 2. กินดอก 3. กินฝัก 4. กินผล และ 5. กินใบหรือลำต้นค่ะ ทีนี้ก็ไปดูกันเลยนะคะว่ามีผักแต่ละประเภทอะไรบ้างค่ะ ประเภทของผักสวนครัวนะคะ ประเภทแรกก็คือ กินใบหรือลำต้นค่ะ ภาพแรกก็คือมีภาพอะไรคะ ใช่ค่ะ ผักชี ภาพที่สองคือ ผักบุ้ง นอกจากนี้ก็ยังจะมีผักอื่นๆที่กินใบหรือลำต้นอีกนะคะ อาจจะเป็นอะไรคะ คะน้า กวางตุ้ง เป็นต้นนะคะ ประเภทที่สองค่ะ กินผล คืออะไรคะ มะเขือเทศค่ะ แตงกวา ไปดูประเภทที่3กันเลยนะคะ ประเภทที่3กินหัวหรือรากค่ะ อันนี้คือแครอทจำได้ไหมคะ คราวที่แล้ววาดกันมาส่งคุณครูกันเยอะมากเลยนะคะ ต่อไปเป็นหัวหอมใหญ่ค่ะ แล้วก็ประเภทที่กินดอกค่ะ อันนี้คือกะหล่ำดอกนะคะ ดอกแค นอกจากนี้ก็อาจจะมีอะไรคะ บรอกโคลี เห็นไหมคะที่เป็นสีเขียวนะคะ ต่อมาค่ะไปดูประเภทที่5กันเลยค่ะ ประเภทที่5ที่เรากินฝักนะคะ เช่น ถั่วฝักยาว ถั่วลันเตา เห็นไหมคะ พืชผักสวนครัวเรามีมากมายเลย ทีนี้เราก็ต้องมารู้ อะไรคะ ความหมายของเครื่องมือเกษตรกันเลยค่ะ เครื่องมือเกษตรคืออะไรนะ ไปดูความหมายกันเลย เครื่องมือเกษตรหมายถึงอุปกรณ์ที่สร้างขึ้นเพื่อช่วยทุ่นแรงค่ะ และอำนวยความสะดวกในการทำงาน เครื่องมือเกษตรที่ดีเนี่ยควรจะมีลักษณะที่เหมาะสมกับประเภทของงานนั้นๆ และอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานค่ะ จะช่วยให้ทำการเกษตรมีประสิทธิภาพที่ดี ทำให้รวดเร็วและได้ผลดียิ่งขึ้น และที่สำคัญนักเรียนจะต้องใช้เครื่องมือเกษตรด้วยความระมัดระวังนะคะ ประเภทของเครื่องมือเกษตรแบ่งออกเป็น 2 ประเภทค่ะ ประเภทที่ 1 คือ เครื่องมือเกษตรที่เกี่ยวกับงานดินค่ะ ประเภทที่ 2 เครื่องมือเกษตรที่เกี่ยวกับพืชค่ะ เรามาดูเครื่องมือเกษตรที่เกี่ยวกับงานดินกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ตามไปดูกับครูเก่งเลยค่ะ ประเภทแรกค่ะ เราเรียกว่าจอบเห็นไหมคะที่ชายคนนั้นถือคุณครูก็มีภาพใหญ่ให้นะคะ จอบใช้ทำอะไรคะ จอบใช้สำหรับขุดดินหรือว่าถากหญ้านะคะ ขุดดินในบริเวณที่กว้างหน่อยนะ มาดูประเภทที่2เลยค่ะ เครื่องมือเกษตรประเภทที่2นะคะ ก็คือเสียมนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ เสียมใช้สำหรับทำอะไรคะ ใช้สำหรับขุดหลุมนะคะ ขุดหลุมที่มันไม่ลึกนะคะ ในวงแคบๆ ใช้สำหรับขุดหลุมเพื่อปลูกต้นไม้ที่มีลักษณะต้นเล็กนะคะ ไม่ใหญ่นะคะ ต่อไปไปดูแบบที่3เลยค่ะ อันที่3คือพลั่วค่ะ เห็นในภาพไหมคะ พลั่วหน้าตาเป็นแบบนี้ พลั่วใช้สำหรับทำอะไรคะ พลั่วใช้สำหรับตักดินหรือตักปุ๋ยค่ะ หรือว่าเมื่อเราเนี่ยจะปลูกพืชเราจะต้องเอาดินมาผสมกับปุ๋ยใช่ไหมคะ ปุ๋ยคอกได้นะคะ ดีมากเลย แล้วเราก็ผสมกันแล้วก็ใช้พลั่วในการตักนะคะ มาดูประเภทต่อไปเลยค่ะ ประเภทที่4 คราดค่ะ เห็นในภาพไหมคะ ลักษณะเป็นแบบนี้ เป็นซี่ๆใช้สำหรับทำอะไรคะเนี่ย ที่เกี่ยวกับดิน เอาไว้สำหรับปรับหน้าดินเห็นไหมคะ ชายในภาพกำลังปรับหน้าดินให้เรียบเสมอกันนะคะ หรือใช้สำหรับคราดหญ้าหรือใบไม้ก็ได้นะคะ มาดูต่อไปเลยค่ะ อันที่5นะคะ เรียกว่าช้อนปลูกค่ะ สังเกตไหมคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ ใช้สำหรับทำอะไรคะ ใช่ค่ะ ช้อนปลูกเนี่ยใช้สำหรับขุดหลุมปลูกค่ะ แล้วก็ย้ายต้นกล้า ตักต้นกล้าเนี่ยย้ายไป เป็นใช้สำหรับอะไรคะ ต้นไม้ที่มีต้นเล็กๆ หรือเป็นต้นกล้าอ่อนๆนะคะ เราจะใช้ช้อนปลูกในการปักนะคะ หรือว่าขุดหลุมปลูกเล็กๆในกระถางนะคะ ต่อมาอันที่6ค่ะ ส้อมพรวน เห็นในมือไหม อันนั้นไม่ใช่ส้อมกินข้าวนะลูก ดูใหญ่ๆอย่างนี้เลย ส้อมพรวนใช้สำหรับทำอะไรคะ ใช่ค่ะ ใช้สำหรับพรวนดินในกระถางต้นไม้เนี่ยค่ะ หลังจากที่เราใช้ช้อนปลูกในการย้ายต้นกล้ามาปลูกแล้วใช่ไหมคะ เราก็ใช้ส้อมพรวนในการพรวนดินให้ร่วนซุย เหมาะแก่การทำไมคะ ปลูกพืชค่ะ และมาดูประเภทสุดท้ายที่เราจะเรียนเกี่ยวกับงานดินนะคะ ประเภทสุดท้ายนะคะที่เครื่องมือที่เกี่ยวกับงานดินนะคะ ก็ได้แก่ปุ้งกี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะ ปุ้งกี่ใช้สำหรับทำอะไรคะ ใช้สำหรับขนย้ายดินหรือว่าปุ๋ยนะคะ เราจะใช้ปุ้งกี่ในการขนย้ายนะคะ เพื่อไม่ให้หกเลอะเทอะนะคะ ครบ7อย่างแล้วนะคะ เครื่องมือเกษตรที่เกี่ยวกับงานดิน ต่อไปเราก็ไปดูเครื่องมือเกษตรที่เกี่ยวกับงานพืชกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ประเภทที่2ก็คือเครื่องมือเกษตรที่เกี่ยวกับพืชค่ะ มาดูซิว่ามีอะไรบ้าง อันแรกค่ะ กรรไกรตัดหญ้า หน้าตาเป็นแบบนี้ ใช้กรรไกรนี้ตัดกระดาษได้ไหม ไม่ได้นะคะ ชื่อก็บอกแล้วว่ากรรไกรตัดหญ้า มีลักษณะใหญ่ ลักษณะเนี่ยกรรไกรจะใหญ่กว่ากรรไกรปกตินะ แล้วก็ด้ามเนี่ยเป็นไม้ แล้วก็มีความคมนะคะ กรรไกรตัดหญ้าใช้สำหรับทำอะไร ชื่อก็บอกแล้วว่าใช้ตัดหญ้าใช่ไหมคะ เคยเห็นกันไหมคะ แล้วก็ตัดตกแต่งต้นไม้ให้เป็นพุ่มสวยงามอะค่ะ ที่เขาไว้แต่งต้นไม้นะคะ เป็นพุ่มเราก็จะใช้กรรไกรตัดหญ้าค่ะ ไปดูเครื่องมือชิ้นที่2กันค่ะ ชิ้นที่2ก็คือกรรไกรตัดกิ่ง หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ จะมีลักษณะเล็กกว่ากรรไกรตัดหญ้านะคะ ขนาดพอเหมาะกับมือเรา ใช้สำหรับทำอะไรคะ ก็ใช้สำหรับตัดกิ่งไม้ค่ะ ที่มีขนาดเล็กๆ ตัดแต่งกิ่งนะคะ ที่มีขนาดเล็กๆ ไม่ใหญ่นะคะ ต่อมาค่ะ เครื่องมือประเภทที่3 เราเรียกว่ามีดดายหญ้าค่ะ นี่ เป็นยาวๆแบบนี้มีความคมมากเลยนะคะ มีดดายหญ้าใช้สำหรับดายหญ้า แล้วก็ฟันกิ่งไม้ที่มีขนาดใหญ่ค่ะ มีความคมมาก เพราะฉะนั้น ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะ อย่าเอามาเล่นกันนะ มีดไดหญ้าเนี่ย ไปดูประเภทที่ 4 เลยค่ะ ประเภทที่ 4 ก็คือ สายยางรดน้ำนี่ที่บ้านก็มีนะคะ มีหลากหลายสี ใช้สำหรับทำอะไรคะ ก็ใช้สำหรับรดน้ำต้นไม้ แต่เป็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่นะคะ ที่มีขนาดใหญ่ ถ้านักเรียนไปรดต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่แต่นักเรียนใช้อุปกรณ์ไม่เหมาะสมเนี่ย จะทำให้นักเรียนเป็นยังไงคะ เหนื่อยมากขึ้น เพราะคุณครูบอกแล้วว่าเครื่องมือเกษตรต้องช่วยในการทุ่นแรงใช่ไหมคะ ไปดูประเภทสุดท้ายกันละค่ะ ประเภทที่ 5 คือบัวรดน้ำค่ะ หน้าตาแบบนี้ อันนี้ก็ใช้สำหรับรดน้ำเหมือนกัน แต่ รดน้ำต้นไม้ที่มีขนาดเล็กค่ะ ที่อยู่ในกระถางหรือรดน้ำต้นกล้านะคะ เพื่อให้ลดความบอบช้ำนะคะของต้นไม้นะคะ ถ้านักเรียนไปใช้สายยางรดน้ำเนี่ยเป็นไงคะ ต้นกล้าอาจจะบอบช้ำหรือเป็นไง กระจัดกระจายได้นะคะ อาจจะทำให้ต้นกล้าตายได้นะคะ อันนี้เป็นงานของนักเรียนที่นักเรียนต้องทำนะคะ ก็คือให้นักเรียนเขียนชื่อเครื่องมือเกษตรที่เกี่ยวกับงานดิน จำได้ไหมคะ มีทั้งหมด ครูจะสรุปให้ก็คือมีทั้งหมดกี่ประเภทคะ 7 ประเภทใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนแบบนี้เลยนะ สีส้มนี่นะคะ วงกลมไว้ แล้วก็เขียนว่าเครื่องมือเกษตรเกี่ยวกับงานดิน คุณครูให้เลือกมาแค่ 3 ชนิดนะคะ วาดภาพ แล้วก็ระบายสี แล้วก็ทำไมคะ เขียนชื่อด้วยนะคะว่า ภาพเครื่องมือเกษตรที่เรียนวาดน่ะคืออะไร คุณครูสรุปให้นะคะ เครื่องมือเกษตรที่เกี่ยวกับงานดินมี 7 ประเภทก็คือ 1. จอบ 2. เสียม 3. พลั่ว 4. คราด 5. ช้อนปลูก 6. ส้อมพรวน และ 7. ปุ้งกี๋ค่ะ สมมุติว่าคุณครูวาดภาพออกมาอันแรกนะคะ เป็นอันนี้เป็นรูปภาพครูวาดภาพเป็นจอบใช่ไหมคะ ครูก็เขียนชื่อไป นักเรียนทำ1หน้ากระดาษเลยนะคะเพราะครูต้องการ ให้เห็นภาพชัดเจนถ้านักเรียนทำภาพเล็กเกินเนี่ย นักเรียนก็ทำไมคะวาดภาพออกมาแล้วมันจะมองไม่ชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นก็ใช้1หน้ากระดาษของนักเรียนเลยนะในสมุดการงาน วาดมาทั้งหมด3ภาพนะคะพร้อมกับ เขียนชื่อมาด้วยนะว่าเครื่องมือชนิดนั้นชื่ออะไร เมื่อเรารู้เกี่ยวกับเครื่องมือเกษตรเกี่ยวกับงานดินแล้วงานชิ้นที่2ค่ะ ให้นักเรียนเขียนชื่อเครื่องมือเกษตรที่เกี่ยวกับพืชค่ะมา3ชนิดเหมือนกันวิธีการทำก็เขียนเหมือนกันนะคะในเห็นไหมคะวงรีสีส้ม เครื่องมือเกษตรเกี่ยวกับพืชนักเรียนต้องเขียนตัวบรรจงให้สวยงามหน่อยนะคะวาดภาพก็เหมือนเดิม ต้องให้ใหญ่ชัดเจนไม่เล็กไปนะคะไม่ใหญ่เกินไปใช้1หน้า สมุดนะคะในการทำนะคะ ทีนี้คุณครูก็จะมาสรุปให้ก็คือเครื่องมือเกษตรที่เกี่ยวกับพืชที่ครูสอนไปเนี่ย มีทั้งหมด5ชนิดก็คือ 1. กรรไกรตัดหญ้า 2. กรรไกรตัดกิ่ง 3. มีดดายหญ้า 4. สายยางรดน้ำและ 5. บัวรดน้ำนักเรียนก็เลือกมาแค่3ชนิดนะคะวาดภาพมาครูยกตัวอย่างนะ อันนี้คือภาพอะไรคะ บัวรดน้ำคุณครูก็วาดมาระบายสีสวยงามเลยแล้วก็เขียนชื่อลงไปด้วยนะคะนักเรียนก็ทำทั้งหมด3ชนิดนะคะอย่างละ3ชนิดทำลงในสมุดอย่างละหน้านะคะไม่แบ่งครึ่งนะจะได้เห็นภาพชัดเจนนะคะ สำหรับวันนี้นะก็ครูเก่งก็ไปก่อนนะคะตั้งใจทำงานแล้วก็ ทำงานเสร็จส่งคุณครูด้วยนะคะเก่งไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ